ซ่อนไว้ 13 ปีตอนนี้หน้ายังไม่เห็น คู่ชีวิตจอยศิริลักษณ์ แต่งงานแล้ว สวมเพชรเม็ดโตจากหนุ่มรุ่นใหญ่ เป็นหนึ่งนางเอกหน้าเด็กตลอดกาลที่ตอนนี้ได้กลับคืนวงการอีกครั้ง เพื่อกลับมารับบทบาทที่แฟนๆเรียกร้อง หลังจากที่หายไปนาน 8 ปี ซึ่งก่อนหน้านี้เธอหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิง ไม่มีผลงานออกมาให้เห็นในเวลานานเกือบ 10 ปี เพราะไปมุ่งมั่นกับการเรียน จนล่าสุดก็ทำอย่างที่ตั้งใจได้สำเร็จ ในการเรียนจบปริญญาเอกเป็นดร.จอยศิริลักษณ์ ได้โพสต์บนอินสตาแกรมของเธอว่า เรียนจบแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ส่งกำลังใจให้จอยมาตลอดนะคะ โดยเธอจบการศึกษาปริญญาเอกในสาขาอาชญาวิทยาการบริหารงานยุติธรรมและสังคม คณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ก่อนหน้านี้เธอเรียนจบปริญญาตรีในสาขาศิลปะการแสดงและกำกับการแสดงมสว.ประสานมิตร และปริญญาโทในสาขาอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรม คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งสาขาอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรม คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เป็นการเรียนที่เกี่ยวกับการบริหารงานยุติธรรม สร้างระบบที่เอื้ออำนวยความยุติธรรมต่อประชาชน ทั้งนี้สาวจอยมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ จึงศึกษาปริญญาเอกต่อในสาขาเดียวกันกับปริญญาโท จนล่าสุดก็สามารถเรียนจบ หลังจากที่เธอมุ่งมั่นเรื่องเรียนและไม่ค่อยได้รับงานในวงการบันเทิง ตอนนี้แฟนๆสามารถเรียกเธอว่าดร.จอยได้แล้ว แสดงความยินดีกับความมุ่งมั่นพยายามจนสำเร็จด้วยนะคะ และนอกเหนือจากการเรียนจบเป็นด็อกเตอร์ของเธอนั้นยังให้ข่าวแว่วๆเกี่ยวกับเรื่องสถานะของหัวใจ ที่ตอนนี้ได้มีการสวมแหวนเพชรเม็ดโตที่นิ้วนางข้างซ้ายเป็นที่เรียบร้อย กับแฟนหนุ่มนอกวงการที่คบหากันมานานนับ10 ปี แต่ตอนนี้รอแค่เพียงเวลาที่แฟนหนุ่มคนดังกล่าวจะแห่ขันหมากมาสู่ขอเพียงเท่านั้น แฟนๆคงต้องรอข่าวดีของอดีตนางเอกสาวหน้าหวานคนนี้กันเพียบเลยล่ะค่ะ เพราะไม่ว่าตอนนี้เธอจะทำอะไรก็เป็นที่จับตามองอยู่เสมอๆนั่นเองค่ะ